ในโลกของสัตว์ป่า สัตว์นักล่ามักเป็นที่มาของความหวาดกลัว แต่ความจริงอันน่าตกใจก็คือ สิ่งมีชีวิตที่กินพืชเป็นอาหารหลายชนิด ก็เป็นภัยคุกคามที่รุนแรงที่สุดต่อมนุษย์ สัตว์เหล่านี้ไม่เพียงแต่สามารถป้องกันตัวได้เท่านั้น แต่ยังเป็นผู้โจมตีที่ก้าวร้าว และบางตัวก็เป็นภัยคุกคามที่ฆ่าชีวิตมนุษย์หลายคนต่อปี ตัวที่ หนึ่ง วัวกระทิง สัตว์วงวัวควายขนาดใหญ่ตัวนี้ มักถูกมองข้ามว่าเป็นภัยคุกคามร้ายแรงในชีวิตประจำวัน แต่แท้จริงแล้วมันมีความก้าวร้าวอย่างไม่น่าเชื่อ โดยเฉพาะเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่ถูกรบกวน หรือเมื่อรู้สึกว่าอาณาเขตถูกคุกคาม วัวกระทิงไม่จำเป็นต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมในการโจมตี พละกำลังของมันคืออาวุธหลัก ด้วยน้ำหนักตัวที่หนักได้มากกว่า หนึ่ง ตัน การพุ่งเข้าชนเป้าหมายด้วยความเร็วนั้น เปรียบเสมือนการถูกรถยนต์ขนาดเล็กพุ่งเข้าใส่ การชนเพียงครั้งเดียวก็เพียงพอที่จะทำลายกระดูกและอวัยวะภายในของมนุษย์ หรือทำให้เกิดการบาดเจ็บสาหัสถึงแก่ชีวิต สถิติการเสียชีวิตจากวัวกระทิงในบางประเทศนั้น สูงกว่าการถูกโจมตีจากหมีหรือฉลามเสียอีก ความอันตรายของสัตว์กินพืชชนิดนี้มาจากความแข็งแกร่งที่แท้จริง และความไม่แน่นอนในอารมณ์ ที่สามารถเปลี่ยนจากสงบเป็นความบ้าคลั่งที่ควบคุมไม่ได้ในพริบตา ตัวที่ สอง กวางมูส กวางมูสเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในตระกูลกวาง ซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าทางตอนเหนือของโลก กวางมูสมีความสูงและน้ำหนักตัวที่น่าเกรงขาม โดยเฉพาะตัวผู้ที่สามารถมีน้ำหนักได้เกิน เจ็ดร้อย กิโลกรัม และมีความสูงมากกว่ารถยนต์บางชนิดเสียอีก กวางมูสไม่ได้เป็นผู้ล่า แต่เป็นสัตว์ที่มีอารมณ์หงุดหงิดง่ายและก้าวร้าวมาก โดยเฉพาะเมื่อถูกมนุษย์รบกวนในช่วงฤดูผสมพันธุ์ หรือเมื่อตัวเมียกำลังปกป้องลูกอ่อน อาวุธหลักคือขาที่ยาวและทรงพลัง ซึ่งสามารถใช้เตะได้อย่างแม่นยำและรุนแรง การเตะของกวางมูสสามารถทำลายกระดูก และอวัยวะภายในของมนุษย์ หรือนักล่าอย่างหมาป่าได้อย่างง่ายดาย กวางมูสจึงเป็นสัตว์กินพืชที่สร้างความเสียหายกับมนุษย์ในอเมริกาเหนือและยูเรเชีย มากกว่าหมีถึงสองเท่าในบางพื้นที่ ตัวที่ สาม หมีแพนด้า สัตว์ตัวนี้เป็นสัตว์ที่ได้รับสมญานามว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความน่ารักและความอ่อนโยน แต่ความเข้าใจผิดนี้ได้บดบังความจริงที่ว่าแพนด้าคือสัตว์ตระกูลหมีโดยสมบูรณ์ แม้ว่าอาหารหลักจะเป็นต้นไผ่ แต่แพนด้ามีฟันกรามขนาดใหญ่ และกล้ามเนื้อขากรรไกรที่แข็งแรงอย่างเหลือเชื่อ ซึ่งใช้งานเพื่อบดเคี้ยวพืชที่มีความแข็ง หมีชนิดนี้มีความแข็งแกร่งทางกายภาพเทียบเท่ากับหมีดำทั่วไป แพนด้าป่าไม่ได้มีพฤติกรรมเชื่องเหมือนที่พบเห็นในสวนสัตว์ หากถูกคุกคามจนรู้สึกว่าตกอยู่ในอันตราย พวกมันจะใช้กรงเล็บที่แหลมคม และฟันในการป้องกันตัว ซึ่งสามารถสร้างบาดแผลฉกรรจ์ที่รุนแรงถึงขั้นทำลายกระดูก หรือนำไปสู่การบาดเจ็บหรือพิการถาวร มีรายงานการโจมตีมนุษย์เกิดขึ้น เมื่อแพนด้าถูกรบกวนในถิ่นที่อยู่ตามธรรมชาติเกิดขึ้นเรื่อยๆ นี่จึงเป็นการย้ำเตือนว่า ภายใต้ขนสีขาวดำที่ดูไร้พิษภัยนั้น มันคือสัตว์ป่าขนาดใหญ่ที่สามารถทำร้ายถึงชีวิตได้ ตัวที่ สี่ หมูป่า สัตว์ที่มีรูปร่างดูแข็งแรงและมีเขี้ยวคมตัวนี้ ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้มีอารมณ์ฉุนเฉียวและกล้าวร้าวที่สุดในวงสัตว์กีบคู่ หมูป่าไม่ใช่สัตว์นักล่า แต่พวกมันจะโจมตีด้วยความดุดันที่ไม่เกรงกลัวสิ่งใด เมื่อรู้สึกตกใจ ถูกไล่ต้อน หรือต้องการปกป้องลูกอ่อน พวกมันจะพุ่งเข้าใส่เป้าหมายด้วยความเร็วสูงถึง สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อาวุธที่ร้ายกาจของพวกมันคือเขี้ยวที่ยื่นยาวและคมกริบ เขี้ยวเหล่านี้ถูกใช้เป็นอาวุธสำหรับแทงและเฉือน ซึ่งสามารถสร้างบาดแผลฉกรรจ์ลึกและกว้าง การโจมตีของหมูป่ามักจะรุนแรงและมุ่งมั่นจนกว่าภัยคุกคามจะหายไป นอกจากนี้พวกมันยังเป็นพาหะนำโรคหลายชนิดที่สามารถติดต่อสู่มนุษย์ได้ นี่คือความอันตรายที่มาจากสัญชาตญาณการป้องกันตัวอย่างสุดโต่งของสัตว์ป่าชนิดนี้ ตัวที่ ห้า ม้าลาย ลายทางขาวดำบนตัวของม้าลาย ไม่ได้หมายถึงความสุภาพ แต่สะท้อนถึงสัญชาตญาณสัตว์ป่าที่ดุร้ายและแข็งกร้าวโดยธรรมชาติ ม้าลายเป็นสัตว์ที่มนุษย์พยายามฝึกมานานหลายศตวรรษ แต่แทบไม่ประสบความสำเร็จ เนื่องจากความก้าวร้าวที่ไม่ยอมเชื่อง ม้าลายมีชื่อเสียงในเรื่องการป้องกันตัวที่รุนแรงและรวดเร็ว อาวุธที่น่ากลัวที่สุดคือขาหลังที่ทรงพลัง การเตะของม้าลายนั้นขึ้นชื่อว่าแม่นยำและมีแรงมหาศาลมาก พวกมันสามารถเตะสิงโตที่กำลังล่ามันจนกระดูกหักหรือเสียชีวิตได้ในการเตะเพียงครั้งเดียว นอกจากแรงเตะแล้ว ม้าลายยังเป็นสัตว์ที่ขี้หงุดหงิด และสามารถใช้ฟันกัดอย่างรุนแรงเมื่อถูกจับหรือถูกคุกคาม ความอันตรายของม้าลายจึงไม่ใช่แค่การวิ่งหนี แต่เป็นการโจมตีกลับที่ตั้งใจสร้างความเสียหายร้ายแรงกับผู้รุกรานทุกชนิด ตัวที่ หก แรด แรดเป็นสัตว์กินพืชขนาดใหญ่ที่มีเกราะหนังหนา และนอที่แหลมคมเป็นเครื่องป้องกันภายนอก แต่แท้จริงแล้วมันคือเครื่องจักรสังหารที่ขับเคลื่อนด้วยสัญชาตญาณอันดุดัน แรดขึ้นชื่อเรื่องสายตาที่ไม่ดีทำให้มีความตื่นตระหนกและอารมณ์ฉุนเฉียวได้ง่ายมาก เมื่อแรดรู้สึกถึงภัยคุกคามเพียงเล็กน้อย พวกมันจะไม่ลังเลที่จะพุ่งเข้าใส่เป้าหมายด้วยความเร็วสูงถึง ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง การพุ่งชนของแรดมีพลังทำลายล้างสูงอย่างยิ่งยวด เนื่องจากน้ำหนักตัวที่หนักกว่า สอง ตัน ผนวกกับความเร็วที่รวดเร็ว เมื่อเหยื่อถูกแรดพุ่งเข้าใส่ จะถูกแทงด้วยนอที่แข็งแกร่ง และถูกเหยียบซ้ำด้วยเท้าขนาดใหญ่ทันที ในทวีปแอฟริกา แรดเป็นหนึ่งในกลุ่มสัตว์ขนาดใหญ่ที่ทำร้ายมนุษย์บ่อยที่สุด การโจมตีของแรดมักเป็นไปอย่างกระทันหันและรุนแรง ทำให้สัตว์ชนิดนี้เป็นสัตว์กินพืชที่อันตรายและน่ากลัวที่สุดในโลก ตัวที่ เจ็ด กระทิงไบซัน กระทิงยักษ์แห่งทวีปอเมริกาเหนือตัวนี้ เป็นหนึ่งในสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในทวีป ด้วยน้ำหนักตัวที่สูงถึง หนึ่ง ตันครึ่ง และพละกำลังมหาศาลที่ถูกซ่อนอยู่ภายใต้ขนหนา ถึงแม้จะดูสงบเมื่อเล็มหญ้า แต่ไบซันมีอารมณ์ฉุนเฉียว และหวงอาณาเขตอย่างไม่น่าเชื่อ พวกมันสามารถเปลี่ยนจากการหยุดนิ่ง เป็นการโจมตีเต็มรูปแบบได้ในเสี้ยววินาที อาวุธหลักของไบซันคือหัวขนาดใหญ่ที่แข็งแกร่ง และเขาวัวที่แหลมคม เมื่อพุ่งชนด้วยความเร็ว พวกมันสามารถสร้างแรงกระแทกที่ทำลายล้างสูง การโจมตีของไบซันในอุทยานแห่งชาติต่างๆ มีสถิติทำลายนักท่องเที่ยวมากกว่าหมีเสียอีก ความอันตรายของไบซันเกิดจากความแข็งแกร่งและรูปร่างที่ใหญ่โต ซึ่งทำให้พวกมันเป็นหนึ่งในสัตว์กินพืชที่มนุษย์ไม่ควรเข้าใกล้ที่สุด ตัวที่ แปด ช้างแอฟริกา ช้างคือสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นหนึ่งในสี่สัตว์ยักษ์ที่อันตรายที่สุดแห่งทวีปแอฟริกา โดยมีสถิติการสังหารมนุษย์ในจำนวนที่สูงมาก ช้างแอฟริกามีอุปนิสัยดุร้ายและก้าวร้าวโดยธรรมชาติมากกว่าช้างเอเชีย การโจมตีของช้างมักเกิดจากการปกป้องพื้นที่ หรือการที่ช้างตัวผู้เกิดอาการตกมัน ซึ่งจะมีระดับฮอร์โมนที่สูงและดุร้ายอย่างสุดขีด ในสภาวะตกมันหรือตื่นตัว ช้างจะสามารถพุ่งเข้าใส่เป้าหมายด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ ทำให้มนุษย์ไม่มีโอกาสหนีได้ทัน อาวุธของช้างคือมวลร่างกายขนาดมหึมา งาที่แหลมคม และเท้าที่สามารถเหยียบย่ำทุกสิ่งให้แหลกละเอียดได้ การถูกช้างพุ่งชนหรือเหยียบจึงหมายถึงการเสียชีวิตทันที นี่จึงเป็นภัยคุกคามขนาดใหญ่ที่ไม่อาจประเมินต่ำไปได้ในพื้นที่ป่าของแอฟริกา ตัวที่ เก้า ควายป่าแอฟริกา ควายป่าแอฟริกาคือสัตว์ที่ถูกขนานนามว่าความตายสีดำ พวกมันจึงเป็นหนึ่งในสัตว์ที่อันตรายที่สุดในทวีปแอฟริกา ด้วยความดุร้ายที่คาดเดาไม่ได้ และสถิติการโจมตีมนุษย์ที่สูงมาก ควายป่ามีนิสัยเจ้าคิดเจ้าแค้น พวกมันมักจะจดจำผู้รุกรานได้ และจะตามไปแก้แค้นอย่างไม่ลดละ หากถูกทำให้บาดเจ็บ พวกมันจะซุ่มโจมตีเหยื่ออย่างเงียบๆ ด้วยความเร็วสูงถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อาวุธสำคัญคือเขาสองข้างที่หนา และเชื่อมต่อกันเป็นเกราะป้องกันหน้าผาก การโจมตีเป็นการพุ่งชนด้วยน้ำหนักตัวเกือบหนึ่งตัน และใช้เขาแทงทะลวงอย่างรุนแรง ควายป่าที่แยกตัวออกมาจากฝูง เป็นที่รู้กันว่าดุร้ายกว่าตัวที่อยู่ในฝูงหลายเท่าตัว ทำให้แม้แต่นักล่ามืออาชีพยังต้องหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า ตัวที่ สิบ ฮิปโปโปเตมัส ฮิปโปคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่อันตรายและโหดเหี้ยมที่สุดในทวีปแอฟริกา โดยมีสถิติการฆ่าชีวิตมนุษย์สูงถึงราว ห้าร้อย คนต่อปี ซึ่งมากกว่าจำนวนการเสียชีวิตจากสิงโต แรด ช้าง และควายป่ารวมกันเสียอีก แม้จะมีรูปร่างอุ้ยอ้าย แต่มันคือสัตว์ที่คาดเดาอารมณ์ไม่ได้ หวงถิ่นที่อยู่ และก้าวร้าวอย่างรุนแรง โดยเฉพาะเมื่อเรือหรือมนุษย์บุกรุกแหล่งน้ำที่พวกมันอาศัยอยู่ ฮิปโปสามารถพุ่งโจมตีได้อย่างรวดเร็วทั้งในน้ำและบนบก ฮิปโปสามารถวิ่งไล่เหยื่อด้วยความเร็วสูงถึง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อาวุธที่ร้ายกาจที่สุดของฮิปโปไม่ใช่แรงกระแทก แต่คือขากรรไกรขนาดใหญ่ที่อ้าได้กว้างถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา พร้อมด้วยฟันเขี้ยวที่ยาวได้ถึง ห้าสิบ เซนติเมตร การกัดของฮิปโปนั้นทรงพลังจนสามารถบดขยี้เรือลำเล็กให้แตกเป็นเสี่ยงๆ และสามารถสังหารผู้เคราะห์ร้ายได้อย่างง่ายดายด้วยการฉีกร่างออกจากกัน ทำให้มันได้รับสมญานามว่า สัตว์ประหลาดแห่งแม่น้ำที่ไม่มีผู้ใดกล้าต่อกร เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับสัตว์กินพืช สิบ ชนิด ที่มีความดุร้ายและแข็งแกร่งจนน่าตกใจ เราได้เห็นแล้วว่าภายใต้ภาพลักษณ์ที่ดูสงบนั้น มีสัญชาตญาณสัตว์ป่าที่ดุดันซ่อนอยู่ การเรียนรู้ความจริงเบื้องหลังความเข้าใจผิดเหล่านี้ ถือเป็นการย้ำเตือนให้เราระมัดระวัง และเคารพในธรรมชาติของพวกมัน คอมเมนต์บอกเรานะ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วพบกันใหม่ในตำนานบทหน้าที่นี่ Mythic Goat